เสี้ยวนาทีก็มีค่าถ้าหยุดคิด ถึงชีวิตที่เวียนวนบนสงสาร บ้างร่ำรวยขมขื่นมีชื่นบาน สุขและทุกข์คลุกคลานผ่านผู้คน เกิดเพราะกรรมนำทางสร้างทุกสิ่ง อย่าทอดทิ้งต้นทุนบุญกุศล ชีวิตเราอยู่ด้วยบุญหนุนนำตน รวยหรือจน ฉากสุดท้ายไฟกองฟอน ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่าน พระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธี ประชุมเพลิงศพของนายประเสริฐแตงผึ่ง ซึ่งทางคณะญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ในการสวดพระอภิธรรมอยู่ที่ศาลา2จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกาย ของนายประเสริฐแตงผึ่ง จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง ครับแต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของนายประเสริฐแตงผึ่ง ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะญาติพี่น้องทุกคนได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนทั้งหมด3ชุด แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ทำการทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับบัดนี้ ก็คิดว่าคงสมควรแก่เวลาที่จะได้ประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ก็จะได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ สำหรับผ้าชุดแรกนั้นจะเป็นชุดของทางคณะครอบครัวแตงผึ่ง ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล และขอกราบนิมนต์ท่านพระปลัดสมบัติสมจิตโตท่านผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดที่2ครับ ขอเรียนเชิญคุณภูมิถาวรและคุณมานพ แตงผึ่ง สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ท่านพระ อาจารย์วันชัยชยวันโนได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะญาติพี่น้องได้จัดเตรียมไว้ และก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่เป็นพิธีกร กระผมจะขอกล่าวถึงชีวประวัติของผู้วายชน ตามที่ทางคณะญาติพี่น้องได้เรียบเรียง นำมาถ่ายทอดให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้นะครับ ประวัติ นายประเสริฐแตงผึ่ง นายประเสริฐแตงผึ่ง เกิดเมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช 2496 บิดาชื่อประสิทธิ์แตงผึ่ง มารดาชื่อสวิง แตงผึ่ง มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด 4 คนได้แก่ คนที่ 1 นายประเสริฐแตงผึ่ง ผู้วายชน คนที่ 2 นายประสงค์แตงผึ่ง คนที่ 3 นางพรณพัฒน์แตงผึ่ง และคนที่ 4 นางวารี วิมลรัตน์ นายประเสริฐแตงผึ่ง ท่านเป็นคนที่ใจดี มีจิตใจเป็นเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนรักสันโดษ หมั่นทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำ ประวัติการเจ็บป่วยนั้น ท่านได้เจ็บป่วยด้วยโรคหัวใจ โรคความดัน โรคเบาหวาน ได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ จนมาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ท่านได้จากไปด้วยสาเหตุติดเชื้อในกระแสเลือด ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2567 ในช่วงเวลา 12:40 น.รวมอายุของท่านได้ 71 ปี การจากไปของนายประเสริฐแตงผึ่งในครั้งนี้ ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจมายังญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง ท่านที่เคารพทุกท่านครับ ชีวิต และความตายนั้นเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตาย ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ล้วนมีการเกิด มีการแก่ มีการเจ็บ แล้วก็มีการตายเป็นที่สิ้นสุด ย่อมมีการเสื่อมสิ้นสลายไปตามกาลและเวลา ครั้นเมื่อถึงกาลเวลาที่กำหนดแล้ว ก็ย่อมจะแตกสลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชน พึงประกอบแต่คุณงามความดีให้เป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้า นายประเสริฐแตงผึ่ง ได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกคน ขออำนาจบุญกุศล ที่นายประเสริฐแตงผึ่งท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิต จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของนายประเสริฐแตงผึ่ง ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้า ด้วยเถิด เจ้าเกิดมาเพราะกรรมนำสิ่งสุข ดีชั่วคลุกชีวิตลิขิตฝัน ยืนสู้โลกสู้ชีวิตด้วยชีวัน แล้ววันนั้นต้องลาลับดับชีวี เรายังคิดถึงอยู่มิรู้หาย แม้ลับกายให้สิ้นทุกข์สุขสดสี ขอกุศลนำดวงใจไร้ราคี สิ้นภพนี้สู่สวรรค์ นิรันดร์เถิด ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน และช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัย ในการจากไปของนายประเสริฐแตงผึ่งเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะญาติพี่น้องได้จัดเตรียมไว้ แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณครูธงชัยสารพจน์ ไวยาวัจกรวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาส ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับและขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับ ในการขึ้นวางดอกไม้จันทน์บนฌาปนสถานนั้นขอให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านข้าง วางดอกไม้จันทน์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนและเดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะญาติพี่น้องของผู้วายชนได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วย และก็ขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพ ที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซาก ที่จากไป ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทน์ได้เลยครับ ทางคณะญาติพี่น้องทุกคนก็ขอกราบขอบพระคุณกับคุณครูธงชัยสารพจน์ วยาวัชกรวัดอุดมรังสี ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการทอดพระไตรบังสุกุล อุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชน และก็ได้เป็นประธานในการประชุมเพลิงในครั้งนี้ทางคณะญาติพี่น้องทุกคนขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลาย ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของนายประเสริฐแตงผึ่งผู้วายชน ก็หากแม้นว่าทางคณะญาติพี่น้องทุกคนได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพ ตั้งแต่คืนสวดพระพิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายนั้น อาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ครับทางคณะญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับทางคณะญาติพี่น้องทุกคนไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่านมีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะ ญาติพี่น้องของผู้วายชนได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกันนะครับอย่าได้เกรงใจ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของนายประเสริฐแตงผึ่งผู้วายชนเข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน ก็อย่างไรแล้วทางคณะญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับ ได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหน ยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะญาติพี่น้องทุกคน ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้อีกครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ และวันนี้ครับผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่ของงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสีรับหน้าที่พิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุลได้อ่านชีวประวัติคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไปต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ และต้องขอ อำนวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ ข้าพเจ้าขอบูชาคุณพระยาพุทธาและคุณเจ้าเตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณเตาลูกนี้ ข้าพเจ้าขออนุญาตนำศพของนายประเสริฐแตงผึ่งอายุ 71 ปีมาเผาณเตาลูกนี้ขอท่านจงได้อำนวยพรในการเผาไปได้ราบรื่นอย่าได้เกิดเพศภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงแก่ข้าพเจ้าและบริวารด้วยเถิด กายนะวาจายะวาเจตสาบัดนี้ข้าพเจ้าจะได้กายจะกดดวงวิญญาณขอดวงวิญญาณท่านจงไปสู่ที่สุคติภพ ตัดด้วยนะโมตัสตัดด้วยนะโมพุทธายะ นะโมตัสสะ
มา ตรงนี้มาใส่บ้านโอเคว่า บ้านดู
โอ้ยโอ้ย เวรใดกรรมใดห่วงใดที่เคยมีกันอยู่เมื่อครั้งยังมีชีวิตบัดนี้ขอให้ขาดจากกัน ญาติพี่น้องทุกคน ก่อนที่จะได้นำร่างนะครับของผู้ตายเข้าสู่เตาเผาศพนั้นตามประเพณีโบราณเราก็จะได้มีการล้างหน้าให้กับผู้ตายซะก่อน น้ำที่อยู่ในกะลานี้เป็นน้ำที่บริสุทธิ์ล้างหน้าให้บริสุทธิ์ผุดผ่องก่อนที่จะได้ไปไหว้เจดีย์พระจุฬามณี
แต่พระแตะแตะแตะก็เกี่ยวกับน้ำแตะบน
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกายะสิทธิตถาคโตสุขติสุขติสุขติเทินไป
ไม่ใช่พวกเราอยู่เองเลยอย่าตกกันนะ
ยุ่งมาเลย
ใส่เลยอาหารทุกทีตาม ทุกทีตามทุกที เลย แต่ที่เราไปเนี่ย ปล่อยรอบแล้ว
2,000ปล่อยเดี๋ยวเอาตัวฉี่แล้วปล่อยไป2,000อันนี้เนี่ย
มา
คือช่องอะไร เรียบร้อยแล้วอ่ะ
แต่นี่เข็มไปเลย ว่าไปที่นี่เขาไปไหนจับไป
ญาติพี่น้องมาส่งร่างด้วยกันเดินตามนะปโตเมตังปรชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตังนิพพานังสุขโตจุติไป
ตรงเดินตามมา ไป
พร้อมส่ง ถึงแล้ว
ว่าตามนะเดี๋ยวเราแจ้งว่าตามนะ
ตั้งใจนะว่าตามนะ จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
เดินเลยได้เลย หัวหัวหัว
อ่านเอาไปเลย
ไปไปเลย
จุติจุตังอรหังจุติขอดวงวิญญาณจงไปสู่ที่สุคติภพ อวสุรตุเตสาลิเดมังสังโลหิตัง อุกาสะนะคงคา หมดวันแล้วหมดวัดแล้ว ครับวันนี้ท่านผู้ชมครับก็วันนี้วัดอุดมรังสีวันนี้ก็เขานี่ก็ สุดท้ายแล้วครับไม่มี ทั้งเจ็ดศาลาไม่มีศพแล้วครับตอนนี้ว่าง ก็ ลูกน้องก็บอกว่าได้พักผ่อนหน่อยนะครับ